มีอะไรจะพูดไหมภู กับสิ่งที่เองทำกับพี่เมื่อวาน
ก็มีอยู่ครับพี่ ก็ เรื่องไอ้นั่นนะครับเรื่องที่ว่าผม สร้างเฟซปลอมครับ ก็นั่นแหละ
ขอเล่าตั้งแต่ต้นได้ไหมว่ามึงทำยังไงทำไมพี่ถึงจับไม่ได้หรือว่า มึงทำยังไงพี่ไม่เข้าใจ คือตอนแรกอะเฟซปลอมอันเนี้ย
ก็ ใช่ใช่พี่
พี่ ก็เอะใจนิดนึงละแต่ ในเมื่อพวกเองพี่ไว้ใจพวกเองนะ และไม่คิดว่าไอ้นนท์ ได้สมรู้ร่วมคิดไหม
ไม่ครับผมไม่ได้บอกใครเลยพี่
แปลว่าเองไปบิ้วไอ้นนท์ก่อน
ใช่ใช่
และไอ้นนท์ก็มาบิ้วพี่อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับพี่
แต่ไอ้นนท์ไม่ได้รู้ว่าเองเป็นคนสร้างเฟซนั้นขึ้นมา
ใช่ครับ
และตลอดเวลาที่เองโต้ตอบกับไอ้นนท์นะ อยู่ยังไงกันหรือว่าอยู่ข้างๆกันแล้วโต้ตอบแบบนั้นเลย
ก็ตอนที่ผมคิดตอนนั้นนะพี่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าพี่ให้ผมไปถ่ายคลิปอะ
เออ
แล้วผมแบบแม่งแบบคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกเลยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยแบบ เออลองตัดสินใจดูว่าเออจะลองทำคอนเทนต์นี้ดูก็เลยไม่ปรึกษาใครเลย กับนนท์ผมก็ไม่บอกสักคำหนึ่งเลยก็เวลามันถามเออว่าใครผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแบบ เขาอยู่ไหนไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็แบบบอกอย่างนี้ไป
แต่อันนี้พี่เข้าใจนะว่าทำไมนนท์มันถึงไม่ค่อยเอะใจเพราะ เองก็รู้อยู่แล้วว่าน้องมันอยากแข่ง
ใช่พี่น้องมันใช่
มันอยากแข่งทุกรูปแบบ มันมาที่เราก็มันเพื่ออยากแข่งอันนี้พี่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่รู้และประเด็นคือพอมันไม่รู้ปุ๊บมันไม่ได้เอะใจแล้วมันเสือกมาบิ้วพี่ด้วย พี่ก็เลยไม่รู้ตาม แล้ว จี้จุดสำคัญเลยนะ ไอตอนที่โอนเงินอะ โอนเงินนะ ภู
ใช่ใช่
พี่อยากจะรู้ว่ามันเป็นบัญชีใคร
มันไม่ใช่ชื่อผมครับ จริงๆแล้วมันเป็นชื่อของพี่ที่ผมรู้จักแล้วโทรให้เขาโอนให้
หมายถึง ให้คนรู้จักโอนให้ไม่ใช่บัญชีเองถูกปะ
ใช่ใช่ไม่ใช่บัญชีผมครับพี่
เพราะพี่แม่งเอะใจอยู่แล้วว่าแม่งไม่ใช่บัญชีเองเพราะชื่อมันไม่ใช่ชื่อเอง
ใช่ผมนั่นแหละก็เลยแบบ อยากให้มันเนียนโดยไม่บอกใครที่สุดแค่นั้น
ยี่มึงคิดแบบมึงสุดว่ะบอกแค่นี้แหละ มึงสุดมาก มึงคิดได้ไงวะ เพราะมึงรู้ว่าถ้าสมมติใช้บัญชีมึงโอนมาใน โอนในบัญชีพี่
ใช่
เงินมันก็จะเข้าบัญชีพี่และก็จะเป็นชื่อของเอง
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็จะสามารถจับได้ว่าเป็นเองเองก็เลยใช้บัญชีคนอื่นโอนมา
ใช่ครับ ใช่
โดยที่พี่ไม่รู้ว่าแม่งคือคนรอบข้างหรือใครไม่รู้เลย
ใช่
มึงสุดว่ะ
ไม่รู้เลย
กูบอกแผนเนี่ยมึงสุดมาก แล้วมึงรู้ไหมว่าคนด่ามึงเยอะมากเลย
ดูพี่เต็มเลยครับผมนอนไม่หลับทั้งคืนเมื่อคืนไปนอนข้างนอกมา
แล้วมึงทำไปเพื่ออะไร
ก็ แบบ
แค่อยากได้คอนเทนต์
ก็แบบผมแบบเห็นแบบ ช่วงนี้แบบวิวพี่ไม่ค่อยดีอะไรงี้ แล้วก็แบบมัน drop ลงอะครับพี่ แบบ ผมก็เลยแบบ โคตรเครียดแบบ ว่าจะทำยังไงแบบให้วิวพี่มันกลับมาอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยแบบตัดสินใจทำคอนเทนต์นี้ แต่ก็นั่นแหละโดนด่าเต็มเลย
พี่ก็ไม่รู้นะเว้ยว่า ในความคิดของเองอะแค่อยากจะช่วยให้พี่ได้มียอดคนดูแต่ มันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ นึกภาพออกปะอันนี้สอนเลยนะเว้ย
ครับพี่
อันนี้ถือว่าสอนเลยนะมันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เพราะว่าเองก็เห็นอยู่ว่าพี่ ไปในทาง TikTok แล้ว กำลังจะดีแล้วอันนี้โดนแบนอันนี้เข้าใจตัดออก พี่ ยอมเสียสละเวลาตอน 2 ทุ่มเพื่อ stream จนถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นึกภาพออกปะ อันเนี้ย
ครับพี่
คือเราก็จะพยายามหาช่องทางเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้รับเว็บพนันพี่เข้าใจว่าเองรู้ว่าพี่มีรายจ่ายเยอะแต่พี่ไม่สามารถที่จะหาเงินได้แบบเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าโปรโมทเว็บพนันแม่งแป๊บเดียวมันก็ได้ถูกปะแต่เองต้องเข้าใจว่าถ้าพี่โดนจับ
ใช่
ลูกพี่จะอยู่ยังไง เมียพี่จะอยู่ยังไง นึกภาพออกปะ
ใช่พี่
เพราะฉะนั้นเองก็เลยขนขวายที่อยากจะช่วยแต่เองต้องปรึกษาพี่ก่อน เพราะไม่งั้น การหลอกคนดูเป็น1อาทิตย์เต็มๆ2อาทิตย์เต็มๆเนี่ย เป็นใครใครก็โกรธ พี่ก็โกรธ
ครับ
แต่ถามว่าพี่เสียหายอะไรไหมก็ไม่ได้เสียหายอะไร เมื่อคืนพี่ก็เลยคุยกับพี่ปายว่าจะเอายังไงกับน้องมันดี สรุปแล้วพี่ทำไงรู้ป่ะ
ครับ
พี่โพสต์ Facebook เว้ย ว่าจะเอายังไงกับเองดี แต่คนดูคนที่ติดตามเขาแม่งบวก1มากันโคตรเยอะ 98% เลย ที่เขาอยากจะให้พี่มาคุยกับเองก่อน ว่าวันนี้เมื่อวานเนี้ยมันเป็นยังไงในเรื่องที่เองทำลงไปเนี่ยเพราะอะไร ไอ้คนดูที่ด่า พี่เข้าใจว่าเขาก็ผิดหวัง แต่พี่ก็ต้องบอกไปด้วยว่าแม่งพี่ก็ผิดหวังไม่ต่างจากคนดู ที่เองมาทำกับพี่แบบนี้ แต่ก็ช่างเถอะ ทำไงอ่ะ เองก็ แค่อยากได้คลิปเพื่อให้พี่ได้มีคนดูมากขึ้นแต่พี่บอกไว้ก่อนนะภู
ครับพี่
ฟังตั้งแต่จากนี้ไปนะ
ครับ
คลิปที่เกี่ยวกับรถไม่จำเป็นต้องเอายอดวิว ไม่จำเป็นต้องทะเยอทะยานเราทำในแบบของเราเราทำในแบบ ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีอะไรแล้ว เงินเราไม่เหมือนเมื่อก่อน เราไม่สามารถที่จะทำคอนเทนต์แบบเจ๋งๆให้คนดูดูได้ แต่แม่งก็ลงคลิปไปเถอะ มันยังมีคนบางคน คนบางกลุ่มที่เขารอดูคลิปเราอยู่ ถึงแม้จะไม่ใช่คลิปที่เขาต้องการ แต่เขาก็รอดูเราอยู่ เขารอ support เราอยู่ เราไม่จำเป็นต้องทะเยอทะยานที่จะต้องหาเชงนู่นหาเชงนี่ เพื่อให้มันมียอดวิว เพราะยอดวิวทั้งหมดที่เกี่ยวกับการขี่รถ การเชงรถ การลองรถหลังถนน มันติดเหลือง เองก็รู้ว่ามันไม่ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทะเยอทะยานเพื่อที่จะได้ยอดวิวพวกนี้มา มันเป็นยอดวิวในทางที่ไม่ดี นึกภาพออกไหม
ครับพี่
มันดูเจ๋งในสายตาวัยรุ่น แต่มันไม่ได้อะไรเลย นึกภาพออกปะมันมีแต่เสี่ยงกับเสี่ยง เองก็รู้ว่าทุกวันนี้ตำรวจมันจ้องเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆดีกว่า ปล่อยช่องอื่นที่เขาแบบอยากจะสุดปล่อยเขาสุดไป เขาอยากจะขี่หลังถนนปล่อยเขาขี่ไป ให้น้องๆไปยกยอสรรเสริญเขาเอง แต่วันหนึ่งเมื่อตำรวจล่าขึ้นมาหนึ่งคลิปนั่นคือหนึ่งกระทง หนึ่งกระทงนั่นคือต้องขึ้นศาล และถ้าขึ้นศาลซ้ำๆมีโอกาสติดคุก ถึงแม้จะเป็นแค่1เดือน แต่เป็น1เดือนที่เราจะต้องติดคุกใหญ่ ติดคุกผู้ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้ม เพราะว่าตอนนี้พี่มีลูก พี่ไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นพี่จะไปแลกอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ เว็บพนันพี่ก็ไม่รับ เพราะว่าพี่มีลูก เหตุผลเดียวที่ทำให้พี่อดหลับอดนอน ตัดคลิปลง TikTok เองตัดคลิปลง YouTube นะ พี่ต้องเจียดเวลามา stream
ครับพี่
เพราะต้องสู้ เพื่อให้อนนท์อยู่ได้ มีข้าวกิน มีที่อยู่ จ่ายค่าที่อยู่ได้ เดือนละ 5,000 ถามจริง ในวัยขนาดพี่เนี่ย ต้องมารับภาระอะไรขนาดนี้ไหม นึกภาพออกปะ
ครับพี่
เองสองคน คิดดู รถตั้งกี่คันที่จะต้องทำอีก มันไม่ได้เงินน้อยๆเว้ย ต้องเสียอีกเยอะเป็นล้านอ่ะ พี่ก็ต้องทะเยอทะยานให้ได้มากที่สุด แต่ถามว่าจะทะเยอทะยานในแบบไหน มันก็ต้องทะเยอทะยานในแบบที่ถูกต้อง ในแบบที่เราอยู่ได้ ไม่ลำบาก มีกิน แค่นั้นก็พอ ช่วงนี้พยุงไปก่อน ไม่ต้องหาคอนเทนต์อะไรที่มันแบบจะต้องทะเลาะกับคนดู นึกภาพออกว่า จะไม่มียอดวิว หรือมียอดวิว ไม่ต้องไปสนใจ เราทำเต็มที่ เราตัดต่อให้เต็มที่แค่นั้นก็พอ เรื่องนี้พี่อยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนเองว่าจะทำอะไรให้ปรึกษาพี่ก่อน ไม่ใช่ว่าจะไปทำด้วยความคิดของตัวเอง เพราะพี่เคยผ่านมาก่อน พี่รู้ว่าคนดูจะไปแนวไหน จะด่าไหมหรือไม่ด่า แต่ถ้าเองปรึกษาพี่เนี่ย เฮ้ยเป็นเรื่องเชงเว้ยนู่นนี่นั่นเว้ยเราก็อาจจะหลอกก็จริงแต่เรามีการเฉลยว่าเราเตรียมกันมา หลังจากนี้มันจะต้องมีการเฉลยว่าเราเตรียมกันมา นึกภาพออกปะ
ครับพี่
เพราะเราจะไม่มองคนดูว่าโง่เราจะต้องมองคนดูว่าเป็นคนเหมือนเรานี่แหละเราจะไม่หาหลอกกับคนดู เตรียมก็คือเตรียม เราก็เฉลยแม่งเลยท้ายคลิป มีคลิปของการินเห็นไหมเขาก็เฉลย ที่เขาทะเลาะกับเพื่อนที่ทะเลาะกับพี่ยูได
ครับพี่
เห็นไหม
ใช่ครับ
เขาก็เฉลย แต่ถามว่าเด็กไปด่าเขาไหมเขาก็ด่าไม่ได้เพราะว่าเขาเตรียมกันเขาก็เฉลยของเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ เตรียมมาเลยมาคุยกับพี่แล้วเดี๋ยวเราก็ทำในแนวฮาๆเอาถ้าจะตึงเครียดก็เดี๋ยวเราไปเฉลยว่ามันเตรียมหรือไม่เตรียม แต่อันไหนที่ไม่เตรียม พี่ก็ต้องลงในแบบไม่เตรียม ถ้ามันจะตึงเครียดอีกรอบก็อยู่ที่เองแล้วนะว่าเองจะเป็นยังไงนะ แต่พี่คิดว่าเองคงไม่มีแบบนี้แล้วแหละคงหลาบไปอีกนานอ่ะถ้าภาษาใต้เรียกว่าหลาบแล้วล่ะ แม่งโดนด่าขนาดเนี้ยคอมเมนต์ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันอ่ะ
ครับ
แม่งด่าเองทั้งนั้นเลยอ่ะ ด่าพี่ด้วยไอ้เหี้ยกูพ่วงไปซวยกับมึงด้วย แต่ก็โอเคไหนๆมึงก็อยู่กับพี่ เองโดนพี่ก็โดน ก็เท่ากัน ช่างแม่มัน ถือว่า เป็นบทเรียนแล้วกัน ว่าในเมื่อที่พี่คุมคนไม่ได้ไม่สามารถควบคุมได้ เองต้องตัดสินใจเอง มันก็ต้องผิดที่พี่ด้วยว่าพี่ทำไมไม่คุมน้องให้ดีกว่านี้ พี่ผิดเองแผลนี้ถือว่าใครจะด่าก็ถือว่าเป็นด่าพี่แล้วกันไม่ใช่ด่าเองแล้วกัน โอเค จบนะเรื่องนี้นะ
ครับพี่
ก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิม
ครับ
แต่จะถ่ายอะไรให้มาถามพี่ โอเคไหม
ครับพี่ผมแบบขอโทษด้วยครับพี่แบบขอโทษแบบ ขอโทษคนดูด้วยครับแบบยังแบบผมผิดไปแล้วครับแบบทีหลังผมแบบไม่ทำแล้ว
มึงไม่ต้องขอโทษคนดูหรอกไม่มีใครถ่ายมึงเลยตอนเนี้ยมึง ไม่ต้องร้องหรอก
แบบ โอ้ผมเครียดมากครับพี่เมื่อคืนแบบผมนอนไม่หลับเลยแบบ
แล้วมึงคุยกับแม่ยังแม่ว่าไง
แม่ก็แบบบอกว่าเออแบบทำอะไรก็ไม่คิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเขาทักมาเต็มแล้วครับที่บ้าน
ก็นั่นแหละมัน พี่ก็ เออ ผูเอ้ย วันหลังก็มาปรึกษาพี่ก่อนจะถ่ายอะไรอ่ะ
ครับพี่ผมขอโทษครับพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไร อ๋อโดนไปพร้อมกันนี่แหละ
ครับพี่
โอเค เดี๋ยวพี่ไปละเดี๋ยวไปดูน้องก่อน
ครับผมครับ
ถ้าเองรู้สึกผิดก็ดีอ่ะ พี่เองก็ นั่นแหละ ขอโทษเองด้วยที่ว่าเมื่อวานนะเรื่องเมื่อวาน
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
มันเหมือนแบบมันโกรธที่เองหลอกด้วยแหละเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันมันไม่ควรมาหลอกกันแต่ว่าถามว่ามันเสียหายอะไรไหมมันก็ไม่เสียหายพี่ได้คลิปด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าไอ้เหี้ยพี่จริงจังอ่ะพี่ไล่รถไปอ่ะเสียเสื้อเสียลูกสูบเสียฝาไปกี่ตัวกว่าจะไล่มาจนถึงตอนเนี้ยคือแบบ
ครับ
มันเสียไปหลายพันอ่ะเป็นหมื่นแล้วอ่ะ นึกภาพออกปะ
ครับ
เออแล้วไอ้บินก็เสียความรู้สึกไอ้บินก็มาช่วยพี่ไล่นู่นนี่นั่นน่ะมันก็ นั่นแหละอยากให้เข้าใจจุดนี้ด้วยว่า แม่งพี่ก็จริงจังสุดๆไอ้นนท์ก็ตั้งความหวังว่าเออถ้ามันเชงรอบนี้มันจะแพ้หรือชนะไม่รู้แต่ถ้ามันออกตัวดี คนที่จะจับตามองมันมีเยอะ ที่เขาจะเอามันไปเป็นนักแข่งอ่ะเราก็จะได้ดีใจให้ผลักดันน้องไปเป็นนักแข่งอย่างที่มันฝันไว้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออมันจะมานั่งนอนเป็นผักเป็นปลาอยู่ทุกวันนี้ นึกภาพออกปะ
ครับ
น้องมันจะได้มีอนาคต นั่นแหละ ก็คราวหลังก็ปรึกษาพี่ด้วยแล้วกัน
ครับผมครับโอเคครับพี่ผมทีหลังผมจะปรึกษาพี่ครับ
เออโอเค
ครับ
ไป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 อาบน้ำเตรียมตัว
ครับพี่ผมไปครับ
เดี๋ยวหาถ่ายคลิป
ครับผมได้ได้ครับพี่
โอเคไปละ